พื้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์เดือนหนึ่งปีชวด เป็นคนที่รักเงินมากนะ แล้วก็จดจ่อในเรื่องการ สร้างหลักสร้างฐานนะครับ ก็จะทุกข์ใจเพราะเรื่องทรัพย์สินเงินทองต้องวางจิตวางใจให้ดีนะครับ นะ อย่าไปจดจ่อกับมันมาก เราจะทุกข์มาก คราวนี้ในส่วนของปีที่ดวงตก ส่วนปีอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ทำเหตุให้ดีนะครับ ก็จะได้ผลที่มันดีนะครับ ส่วนปีที่ผมกำลังบอกเนี่ยเป็นปีที่ดวงตกนะครับ ปีที่ดวงตกเนี่ยจะทำให้เกิดการคิดผิดทำพลาดขึ้นมาได้ง่ายๆ ก็ต้องระวังนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีปีที่ดวงตกตามนี้นะครับ อายุย่าง สาม ขวบ อายุย่าง เจ็ด ขวบ อายุย่าง สิบแปด ปี อายุย่าง สามสิบสาม ปี อายุย่าง สามสิบหก ปี อายุย่าง สี่สิบแปด ปี อายุย่าง ห้าสิบเอ็ด ปี อายุย่าง หกสิบหก ปี อายุย่าง เจ็ดสิบ ปี อายุย่าง แปดสิบเอ็ด ปี และอายุย่าง เก้าสิบหก ปี งั้นเนี่ยในช่วงปีที่ผมบอกเนี่ยก็คล้ายๆเป็นด่านอรหันต์นะครับ คุณต้องระวังให้มากที่สุดเลยนะ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็อยู่ในช่วง สาม ขวบนะครับ สอง ขวบย่าง สาม ขวบ แต่ถ้าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยช่วงปีที่จะมีปัญหามากที่สุดเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นอุบัติเหตุก็อาจจะอุบัติเหตุใหญ่นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ หรือว่าจะทำธุรกิจอะไรต่ออะไรอาจจะ มีการเสียหายรุนแรงนะ ก็ต้องระวังนะครับ ช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด ย่าง สี่สิบแปด ปีนะครับ นะ หรือแม้กระทั่งช่วงที่เสี่ยงต่อชีวิตเลยนะ ก็จะเป็นช่วงอายุ หกสิบห้า ย่าง หกสิบหก ปีนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง หลังจากนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับ คุณลองไปฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ คุณก็จะรู้ว่าช่วงปีที่ดวงตกของคุณเนี่ยเป็นปีไหนบ้างก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ พื้นดวงคุณเนี่ยคนที่มาเกี่ยวข้องจะเป็นคนที่นำอุปสรรคและสร้างปัญหามาให้ ระวังการคบค้าสมาคมโดยเฉพาะผู้หญิง เรื่องของความรักเนี่ย จะไม่ประสบความสำเร็จ นะ เพราะทิฏฐิของตัวเอง อันนี้ต้องระวังนะครับ จุดเด่นของคุณนะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการอดทนรอคอยสูง ต่อสู้ฟันฝ่า ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยปัญหาอะไรผ่านเข้ามาเนี่ยก็สามารถต้านทานได้ นะ เป็นคนเก่งแกร่งสู้ชีวิต แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ แนะนำว่าให้ถอยมาตั้งหลักก่อนนะ แล้วแล้วค่อยคิดหาหนทางในการแก้ไขต่อไปนะครับ เรื่องของสุขภาพเนาะ พื้นดวงของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงนะกินอยู่เรียบง่ายรู้จักกินนะกินในสิ่งที่สมควรกินอยู่ในสิ่งที่สมควรอยู่นะครับอยู่อย่างมีวินัยดีแล้วนะครับส่วนเรื่องของทรัพย์เนี่ยเรื่องของทรัพย์เนี่ยเราจะใช้จ่ายแบบประหยัดนะ เออใช้จ่ายแบบพอเพียงไม่กล้าใช้เงินคนอื่นเขาจะมองเราว่างกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่รู้จักใช้จ่ายนั่นเองนะถึงจะร่ำรวยก็ไม่ฟุ่มเฟือยใช้จ่ายอย่างพอเพียง ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ